มีหลายคนถามหาโฉมนี้เยอะมากนะ รถมือเดียวอุปกรณ์ครบชุดสีเดิมๆนะ ผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะ เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับ เป็นปรับโฉมแล้วนะ ข้างในเป็นเบาะออกสีน้ำตาลเกียร์ออโต้นะครับผม ท้ายเป็นท้ายไฟฟ้านะ จะไปกัน หกเจ็ด คนก็เอาเบาะลงนะ สบายๆ ผ่อนเพียง หมื่นสามพัน ต้นๆ หมื่นสามพัน ต้นๆ พี พี วี เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ กับรถ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ วี ปี สองพันสิบแปด ซึ่งตอนนั้นค่าตัวนะครับ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้มาอยู่ที่รถบ้านพลอยขวัญนะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียงประมาณ หมื่นสามพัน บาทเริ่มต้นนะครับผม รถมือเดียวนะ อุปกรณ์ครบชุดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเองมา สีเดิมๆนะ ผมยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะ เพิ่งเข้ามานะ ใสๆ รอยเม็ดอาร์ตอะไรอยู่ครบเห็นไหมน็อตไม่มีขยับมา ดูคานล่างหน่อย เห็นไหมคานล่างไม่มีรอยหัก ไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยงอ แผ่นเพจอยู่ด้านนี้นะ ซื้อรถเนี่ยต้องดูครับ มันต้องอยู่แบบนี้นะ รถตั้มรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้นะครับผมแม็กสิบแปดยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับ เป็นปรับโฉมแล้วนะ บอกเลยว่าผ่อนเพียง หมื่นสามพัน ต้นๆรถจะไม่เก็บรายละเอียดเลยนะ เพิ่งเข้ามาเห็นไหมข้างในเป็นเบาะออกสีน้ำตาลนะ เกียร์ออโต้นะครับผมด้านนี้ก็พับเบาะปกติ มีของตั้งด้านนี้ก็ได้นะ แนวตั้งนะหรือจะแนวนอนก็ได้ ด้านท้ายเป็น TOYOTA FORTUNER นะครับ มีสปอยเลอร์ มีไฟดวงที่สาม เสาอากาศคลิปฉลามนะ กล้องมองหลังท้ายเป็นท้ายไฟฟ้านะ เดี๋ยวเรามาดูท้ายคันนี้กัน รอยเชื่อมอยู่ครบปกติ ฝั่งนี้อยู่ปกติ อ่า เรามาเจอละ ท้ายอันนี้มีการถอดท้ายไปทำนะครับ จอดอยู่ที่บ้านนะครับผม แล้วมีมอเตอร์ไซค์มาจิ้มเราถูก แต่ว่าไม่ได้เข้าโครงสร้าง ข้างหลังพับเบาะมีแอร์ออกครบทุกตัวนะ พับเบาะด้านนี้เวลามีของมีสัมภาระ จะไปกัน หกเจ็ด คนก็เอาเบาะลงนะ สบายๆ ใครมองหาอยู่กับ พี พี วี สไตล์นี้ครับ ผ่อนเพียง หมื่นสามพัน ต้นๆนะครับผม ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี ถามตั้มมาเยอะมากพี่ ผมดูคลิปพี่มา ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถยังไง ท่านแค่มีผ่อนบัตรไม่ว่าจะเป็นบัตร AEON Easy Buy Master Visa ผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับ แค่เกิน สิบสอง รอบบินสามารถมาเช็คสิทธิ์กับตั้มได้นะ ถ้าได้สิทธิ์ท่านขับรถกลับบ้านโดยใช้บัตรประชาชนใบเดียว ไม่ต้องยื่นเอกสารอื่นๆเลยนะ นั่งรอประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงก็ขับรถกลับบ้านได้แล้ว ไม่ได้ก็คือสามารถยื่นเอกสารได้ปกติ หลังจากนั้น สอง วันก็รับรถปกติเหมือนกันนะครับ ใครเกิดเดือนนี้บอกตั้มด้วยนะ ตั้มมีของขวัญวันเกิดให้ด้วยนะครับ มีสลิป เอาสลิปมาแลกคูปองน้ำมันกับตั้มได้อีก หนึ่งพัน บาทนะครับผม มาเราไปดูด้านนี้ต่อ มีหลายคนถามหาโฉมนี้เยอะมากนะ ตั้มมีใบเซอร์ให้ทุกคันนะ มีใบตรวจรถให้ทุกคัน ใครมองหารถ พี พี วี สไตล์นี้นะครับ กับ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ วี ขับสอง ปี สองพันสิบแปด วันนี้มาอยู่ที่รถบ้านพลอยขวัญขาย เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อย่าช้านะ ใครมองหาโฉมนี้อยู่นะครับ โทรให้ไว โทรให้ทันนะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 หรือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ ขอสายตั้มนะครับ เดี๋ยวตั้มดูแลให้ครับ